มนุษย์กำลังจะสร้างหุ่นยนต์เทอร์มิเนเตอร์เหมือนในหนัง จากหนังเรื่อง Terminator 2 มีตัวร้ายที่ชื่อ T-1000 ที่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองจากของแข็งเป็นของเหลว เดินผ่านสิ่งกีดขวาง หรือประตูลูกกรงแบบไม่ต้องง้อกุญแจ ทีมนักวิทยาศาสตร์นานาชาติบอกว่า เราไม่ได้จะทำให้เหมือนกับในหนังหรอกนะ แต่เพียงเราได้แรงบันดาลใจจากตัวปลิงทะเล มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถเปลี่ยนแปลงของแข็งเป็นของนุ่มเมื่อยามจำเป็น นักประดิษฐ์เจ้าตัวนี้ได้ฝังชิ้นส่วนแม่เหล็กนีโอไดเมียม ที่มันจะมีแรงดึงดูดสูงที่สุดในบรรดาแม่เหล็กธาตุกึ่งโลหะที่มีจุดหลอมเหลวสูง รวมไปถึงแกเลียมเหลว โลหะที่มีจุดหลอมเหลวต่ำ การที่ให้หุ่นยนต์ตัวจิ๋วนี้เปลี่ยนแปลงสถานะตัวเองได้ เพื่อมันจะได้มีความยืดหยุ่นในการทำงานพื้นที่จำกัด มันเคยลองเอาไปล้างสิ่งแปลกปลอมออกจากกระเพาะอาหารมาแล้ว แต่เป็นกระเพาะจำลองนะ เทคโนโลยีนี้มันอาจจะได้ช่วยในเรื่องการแพทย์ในอนาคตก็ไม่แน่ แต่ถ้ามันหลุดไปอยู่ในมือของคนที่ไม่ดี มันอาจจะกลายเป็นหุ่นยนต์สังหารเหมือนในหนัง Terminator ก็เป็นได้ ตอนเด็กๆ เราอาจเคยจินตนาการว่าถ้าเราใช้ลูกโป่งหลายๆ ลูก เราจะลอยได้เหมือนลูกโป่งบอลลูนยักษ์ไหม แต่ก็ไม่มีโอกาสได้ลองกันจริงๆ ใช่ไหมครับ จนมาเห็นหนังเรื่องอัพปู่ซ่าบ้าพลัง ความอยากรู้ในวัยเด็ก มันก็พุ่งเข้ามาอีกครั้ง บ้านเป็นหลังอะนะ เวอร์เกินไปไหม แต่ลูกโป่งก็เยอะอยู่นะ แต่ผมคิดว่ามันต้องใช้แรงดันจากเชื้อเพลิงช่วย ถึงจะมีแรงดันมากพอที่จะสู้กับแรงโน้มถ่วงใช่ไหมครับ แต่ย้อนกลับมาคิดอีกที ถ้าเป็นแค่คนล่ะ ผมว่าแค่ลูกโป่งก็น่าจะไหวนะ แล้วคุณคิดว่ากี่ลูกถึงจะทำให้คุณลอยได้ แล้วมิสเตอร์บีทยูทูบเบอร์ชื่อดังก็ได้มาทำการทดลองให้เราดู ลูกโป่งมีขนาดใหญ่เกือบเท่าตัวคน ลองมาดูกันครับ ว่าเขาจะใช้กี่ลูก อย่างที่มิสเตอร์บีทพูดกดติดตามให้ด้วยนะครับ
Subscribe!